สวัสดีครับมาต่อคลิปที่2กันเลยนะครับจะเรียนเรื่องกำไรนะครับ กำไรที่เป็นลักษณะเปอร์เซ็นต์กับร้อยละนะครับอันนี้ให้ความหมายไปแล้วในคลิปแรกนะครับโอเค ต่อไปลองทบทวนต่อนะครับสมมุติว่าถ้าโจทย์บอกว่ามีกำไร 20% เราจะหมายถึงอะไรนะครับ ก็เริ่มจากตัวต้นเรื่องก็คือ100เนี่ยนะครับหมายถึง ต้นเรื่องของเราที่จะไปค้าขายคือเราไปซื้อของเข้ามานะครับก็ต้นทุนที่จะไปซื้อเข้ามาเนี่ย100เราต้องการ กำไร20นะครับ เราก็ต้องนำไปขาย100ที่เราจ่ายไปซื้อเขากับ20ที่เราต้องการรวมเป็นเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยราคานี้ก็คือเราต้องไปเอาจากลูกค้านะครับก็คือขายไปที่ลูกค้า ได้มา120เราก็แบ่ง20เก็บเข้ากระเป๋าอีก100ก็เอาไปจ่ายตอนที่เราซื้อนะครับตอนซื้อเราอาจจะยังติดหนี้เขาไว้เราก็เอา100ที่เราขายได้อันนี้ไปจ่ายเขาที่หลังก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แปลอย่างนี้นะครับ ยังเน้นอยู่นะครับว่าแปลให้ได้3ตัวนะครับ แปลในใจให้ได้3ตัวหรือเขียนออกมาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ มาดูตัวอย่างที่3นะครับถ้าพูดถึงว่ากำไร 15% ล่ะจะหมายถึงอะไรก็ทุน100นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับว่า ตัวต้นเรื่องเราต้องรู้นะครับว่าถ้าเขาพูดถึงเรื่องกำไรตัวต้นเรื่องเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ที่เป็น100ตรงนี้หมายถึงตัวต้นทุนนะครับ ตัวต้นเรื่องของตรงนี้จะหมายถึงต้นทุนถ้าเป็นเรื่องกำไรนะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องอย่างอื่นโจทย์ประเภทอื่นเนี่ยเราก็จะต้อง ตามไปรู้อีกว่าตัวต้นเรื่อง100ของมันเนี่ยคือเรื่องอะไรกันแน่ ซึ่งถ้าเป็นโจทย์ทั่วไปที่ไม่ใช่การค้าขายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตัวเปอร์เซ็นต์100เนี่ยจะหมายถึงของทั้งหมดนะครับเช่น นักเรียนทั้งหมดนะฮะสินค้าทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย จำนวนคนทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่งั้นก็อาจจะหมายถึงจำนวนของเดิมก็ได้ที่เคยมีอยู่นะครับ เหมือนกับจำนวนเดิมที่เป็นต้นเรื่องอะต้นเรื่องมาก่อนว่าตอนนี้มีเท่านี้ของทั้งหมดตอนแรกอะมีเท่านี้หลังจากนั้นเรื่องราวมันก็จะดำเนินไปตามโจทย์ว่าเดี๋ยวมันจะเอาไปทำอะไรทำอะไรทำอะไรส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ก็จะหมายถึงตัวต้นเรื่องนะครับต้นเหตุของมันนะครับ ตรงนี้ต้นเหตุของมันต้นเรื่องก็คือเราไปซื้อเข้ามาต้นทุนนะครับ100กำไรต้องการ15งั้นก็ขายไป100บวก15ก็คือ115นะครับโอเคนี่ ให้ตัวอย่างมาพอแล้วเราคราวนี้เราเข้าไปทำโจทย์จริงนะครับมาดูโจทย์จริง โจทย์ที่เราจะเจอที่เขาจะสามารถถามได้เนี่ยมีถึง9ประเภทนะครับครูเรียบเรียงลำดับให้แล้วตั้งแต่ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ไปจนถึงข้อ9นะครับเรียงจากง่ายไปยากนะครับ แต่ในห้องเรียนเนี่ยในหนังสือเรียนเนี่ยอาจจะเจอแค่ไม่กี่แบบเท่านั้นนะครับ คราวนี้ก็จะมีปัญหาไงว่า แบบที่เจอในห้องเรียนมันง่ายพอไปเจอโจทย์ยากของจริงที่เป็นโจทย์ ข้อสอบเข้าทำไม่ได้เพราะมันไม่ง่าย <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่ะมาดูนะครับ <coughs> 6 ประเภทแรกเนี่ย ตั้งแต่ข้อ1ข้อ3ข้อ1เนี่ยประเภท6ข้อแรกเนี่ยจะเป็นโจทย์ประเภทหนึ่งที่เขาให้เปอร์เซ็นต์มาแล้วนะครับให้เปอร์เซ็นต์มาแล้วครูจะ แบ่งส่วนตรงนี้แล้วกันว่าโจทย์9ประเภทของครูเนี่ย แบ่งจริงๆก็คือ2กลุ่มนะครับ คือ6ประเภทแรกนี่เปอร์เซ็นต์ให้แล้วให้มาแล้วนะครับเราต้องแปลเอานะครับ ส่วนด้านล่างอีก3ตัวเนี่ยไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์มาแต่จะ ถามหาเราต่างหากว่าถามหาว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะรวม2ประเภทนี้เป็น9แบบอ่ะเรามาลองเริ่มแบบแรกนะครับ แบบแรกเป็นแบบที่เจอบ่อยมากที่สุดเพราะเป็นระดับแบบฝึกหัดในห้องเรียนนะครับ อ่ะเขาบอกว่าขายสินค้าได้กำไรร้อยละ 12% ตรงนี้นะครับร้อยละ 12% ถ้ามีต้นทุนซื้อมาอยู่300บาทแสดงว่าจะได้กำไรอยู่กี่บาทนะครับ ซึ่งเจอแบบนี้นะครับบางหนังสือหรือที่คุณครูในโรงเรียนสอนบางโรงเรียนเนี่ยเขาจะใช้วิธีง่ายๆนะครับเขาก็จะสอนเด็กบอกว่าเนี่ยนะกำไรร้อยละ12เนี่ย12ร้อยละ12เนี่ยความหมายก็คือ 12% นั่นแหละให้นักเรียนเปลี่ยนเป็น12ส่วนร้อยนะครับอย่างนี้นะครับเขาก็จะสอนบอกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือตัวเลขที่มีส่วนเป็นร้อยนะครับโอเค เสร็จแล้วเนี่ยถ้าโจทย์บอกต้นทุนมาซึ่งไอตัวต้นทุนคือตัวต้นเรื่องของเราเนี่ยเขาก็บอกเอามาคูณเลย อย่างเงี้ยนะครับได้เท่าไหร่อันนี้คือกำไรนะครับ กำไรของโจทย์บอกว่า 12% เขาก็จะแปลง 12% เป็นแบบนี้แล้วก็เอาไปคูณกับตัวต้นเรื่องซึ่งก็คือต้นทุนนะครับ ต้นทุนซื้อนะครับ แล้วก็คูณกันเข้าไปนะครับหรือตรงนี้หารก็ตัดทอนเอา0ตัด0นะครับเหมือนเอา10มาหารเอา0ตัด0อีกทีเหมือนเอา10มาหารอีกรอบนะครับ แล้วก็12คูณ3ก็ได้36นะครับ เราก็จะตอบว่ากำไรเนี่ย36บาทถ้าโจทย์ข้อนี้ถามกำไรก็ตอบได้เลย36บาทเนี่ยง่ายสุดๆนะครับ เป็นแบบที่ง่ายสุดๆก็จะใช้วิธีนี้ได้นะครับ แต่ ถ้าโจทย์เนี่ยไม่ได้บอกตัวนี้มาสมมตินะครับ เนี่ยตัวเนี้ยคือไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าโจทย์ไม่ยอมบอกต้นทุนมาไปบอกอย่างอื่นนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้ววิธีนี้มันจะทำต่อได้ยังไงเนี่ยแหละคือปัญหาที่ว่า เราทำไมถึงจะต้องรู้วิธีของครูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวิธีนะครับโอเค ลองเลยนะครับครูก็จะใช้วิธีที่เราเคยเรียนมาในคลิปที่แล้วนะครับเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ ใช้ตาราง6ช่องเข้ามาช่วยนะครับซึ่ง ตาราง6ช่องเนี่ยก็คือมาจากวิธีการบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะครับ บัญญัติไตรยางศ์3บรรทัดแต่ทำไมบัญญัติไตรยางศ์3บรรทัดครูถึงย่อมาเป็นตาราง6ช่องอันนี้ที่มาที่ไปก็ไปดูในคลิปที่ครูส่งให้ในกลุ่มไลน์แล้วนะครับ3คลิปนะครับ ไปดูเอาตรงนั้นนะครับอ่ะ เหมือนเดิมนะครับทางขวาเนี่ย ช่องทางขวาเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เขากำลังจะถามหาเราก็แวบมาดูตรงนี้ก่อนว่า เขาถามเรื่องกำไรเราก็บอกว่าไอ้ทางขวาเนี่ยคือเราต้องหากำไรนะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยนี่บรรทัดแรกเนี่ยต้องเขียนหัวเรื่องไว้ก่อนครับทางซ้ายคือตัวเลขตัวหนึ่งที่เขาให้มาคือ300บาทเนี่ยต้องใช้เราก็ย้อนอ่านย้อนกลับไปว่า300บาทคืออะไรคือต้นทุนซื้อเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้นทุนหรือจะเขียนว่าซื้อก็ได้นะครับ เนี่ยเราเขียนแล้วคุมไว้แล้วนะครับว่าซ้ายคือเรื่องอะไรขวาคือเรื่องอะไรเสร็จแล้วที่เหลือก็เป็นแค่เอาตัวเลขมาลงนะครับ บรรทัดแรกเนี่ยก็คือการประกาศของโจทย์ ว่า ไอ้ทางซ้ายเท่านี้ทางขวาเท่าไหร่ทางขวาเท่านี้ทางขวาเท่าไหร่ไอ้คำประกาศนั้นน่ะอาจจะเขียนมันในรูปอัตราส่วนก็ได้เช่นชาย2หญิงต่อ3อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือส้ม5ผลราคา5 8 บาทอะไรเงี้ยเป็นต้น แต่อันนี้คือคำประกาศอยู่ตรงนี้นะครับ กำไรร้อยละ12แปลว่าอะไรก็แปลตามเมื่อกี้ที่เราฝึกเนี่ยนะครับกำไรเนี่ยมันแปลว่าอะไรเนี่ยเห็นไหมมันแปลได้3ความหมาย เรามาทดตรงนี้เลยกำไรร้อยละ12นะครับ กำไรร้อยละ12หมายถึง ทุน100กำไร12บาทงั้นก็ขายก็เอานี่มาบวกกัน112เนี่ยมันแปลได้3ตัวไอ้3ตัวเนี้ยต้องเลือกมา2ตัวลงทางซ้ายกับทางขวาเอาตัวไหนไปลงตัวไหนก็ลงตามที่เราเขียนกำกับไว้เนี่ยตรงหัวเนี่ย ตามนั้นเลยนะครับทางขวาคือสิ่งที่เขาถาม ทางซ้ายคือสิ่งที่เขาให้มานะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาถามนะครับ ทางขวาอยู่ทางขวานะครับแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยก็คือเรื่องที่เขาให้มาคือตัวเลขที่เขาให้มานะครับ โอเค เอาไอ้เปอร์เซ็นต์ที่ประกาศมาลงนะครับอ่ะต้นทุนทุนเท่าไหร่นี่ทุน100ใส่ต้นทุน100กำไรเท่าไหร่กำไร12คราวนี้สถานการณ์จริงคือไอ้เนี่ยที่เขาถามเนี่ยต้นทุน300ล่ะใส่ตรงนี้300แล้วตรงนี้เท่าไหร่คำนวณเอา จังหวะตรงนี้ที่คำนวณเนี่ยให้จำไว้ว่าต้องเอาไอ้ตัวเลขแรกมาเป็นตัวหารนะครับ2ตัวนี้เอามาเป็นตัวคูณนะครับก็คือ12คูณด้วย300นะครับ หารยาวไปเลยด้วย100นะครับอ่ะแล้วก็ทำการหารนะ0ตัด0 0ตัด0 12คูณ3ได้36 36 บาทนะครับคือกำไรสิ่งที่ได้3เลข36คือช่องนี้นะครับคือกำไรนะครับถ้าเขาถามกำไรก็ตอบได้เลยนะครับ สาเหตุที่ทำไมตัวนี้ต้องมาเป็นตัวหารเนี่ยให้กลับไปดูคลิปที่แล้วมาที่ส่งให้ในกลุ่มไลน์นะครับ3คลิปไปดูมานะครับจะไม่เท้าความถึงนี่คือตัวอย่างที่1นะครับโอ้โห8นาทีครับแล้วต่อไปตัวอย่างที่2นะครับมาดู เริ่มเหมือนเดิมเลยนะครับทุกข้อเริ่มกันเหมือนเดิมเลยคือตาราง6ช่องนะครับ ตรงนี้มันคืออ่านไปบางคนอ่านไปยาวๆแบบนี้พออ่านจบไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มยังไงมีหลายคนเป็นแบบนั้นนะครับแต่ครูแนะนำให้เริ่มแบบนี้นะครับ ไปหาดูว่าโจทย์เนี่ยมันกำลังถามเรื่องอะไรครับแสดงว่าต้นทุนที่ซื้อมานี่เขาถามเรื่องต้นทุนเพราะนั้นทางขวามือคือต้นทุนซื้อนะครับ ส่วนตัวเลขอีกตัวหนึ่ง ที่เขาให้มาคือไอ้500เนี่ยนะครับ500เนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะครับ มันคือเรื่องกำไรเราก็บอกกำไรทางซ้าย นะครับต่างกับข้อแรกนะครับคราวนี้ต่างกับข้อแรกแล้วนะครับข้อแรกเมื่อกี้ทางซ้ายเป็นต้นทุนแต่คราวนี้เป็นเรื่องกำไรทำไมทางซ้ายถึงเรื่องมันถึงถูกเปลี่ยนเป็นเรื่องกำไร ก็เพราะว่าโจทย์ข้อนี้มันมีกำไรให้ใช้ไม่ได้มีต้นทุนให้ใช้ส่วนไอ้ข้อนี้มันมีต้นทุนให้เราเอาเลขมาใช้ ก็เลยต้องใช้นะครับ โอเคหลังจากนั้นเอาคำประกาศของเขาที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาแปลนะครับกำไร 20% เอาแปลว่า ทุน100กำไร20งั้นก็ขายไป120ไอ้พวกนี้แปลคำแปลเนี่ยต้องไปฝึกแปลให้คล่องนะครับ3ตัวนี้ที่แปลเนี่ยเอามาลงใน2ช่องนี้ให้ได้2ตัวนะครับซ้ายเป็นอะไรขวาเป็นอะไร เริ่มที่กำไรเท่าไหร่นี่กำไร20นะครับก็บอกว่ากำไรเนี่ย20ต้นทุนเนี่ยซื้อมาก็จะต้อง101ถ้าเราอยากได้กำไร20ต้นทุนซื้อมาก็ต้อง101แต่ถ้ากำไรถูกเปลี่ยนไปตามเนื้อเรื่องโจทย์ก็คือถ้ากำไรเป็น500ล่ะ แล้วต้นทุนตรงนี้เท่าไหร่ทำเหมือนเดิมนะครับไอตัวแรกคือตัวหารจับ2ตัวนี้คูณกันนะครับ500คูณ100หาร20 0ต่อ0ต่อ0อะไรว่าไปนะครับนั่นแหละครับ ครูต้องเร่งเวลานิดนึงนะครูไม่ทำเป็นตัวเลขแล้วนะครับครูทำแค่แสดงวิธีการทำเฉยๆนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ ปุ๊บ6ช่องนะครับ เริ่มเรื่องเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บ ต้องการคำถามคือจะขายเท่าไหร่ขายกี่บาทเราก็บอกว่าขายอยู่ข้างขวานะครับ โอเคทางซ้ายคืออะไรทางซ้ายคือตัวเลขที่เขาให้มาไอ้นี่มันเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เกี่ยวนะครับไอ้นี่ต่างหากนะครับ200เนี่ยคืออะไรนะครับย้อนอ่านย้อนกลับไปก็จะรู้แล้วว่า300เนี่ยมันคือทุนแล้วก็บอกทุนโอเคคุมไว้แล้วว่าซ้ายเรื่องอะไรขวาเรื่องอะไรหลังจากนั้นเอาคำนี้มาแปลเหมือนเดิมนะครับว่าเท่าไหร่ทุน100จะกำไร30นะ30 บาทงั้นก็ต้องขายไป130โอเค3ตัวนี้เลือกมาใช้ให้2ตัวนะครับ เลือกตัวไหนมาใช้ทุน100นี่ทุน100ต้องขายนะครับขายไป130จะเห็นว่าสิ่งที่เราใช้เป็น130นะครับไม่ได้ใช้ตาม30แล้วนะครับไม่ได้ใช้30แล้วนะครับไม่ได้ใช้30แล้ว หรือจะใช้วิธีเก่าที่โรงเรียน สอนมาว่า30% เป็น30ส่วนร้อยก็ใช้ไปนะครับแต่บอกแล้วว่าแบบนั้นเนี่ยมันจะใช้ได้ สำหรับโจทย์บางโจทย์เท่านั้นซึ่งก็อาจจะใช้ในข้อนี้ได้แต่อาจจะไปใช้ในข้ออื่นไม่ได้แล้วนะครับโอเค หลังจากนั้นสถานการณ์จริงบรรทัดที่2คือสถานการณ์จริงก็คือถ้าต้นทุนเนี่ยเป็น200ล่ะ เนี่ยจะเท่าไหร่นะครับก็ทำวิธีเดิมนะครับตัวแรกก็คือตัวหาร2ตัวนี้คือเอามาคูณกันนะ ก็เป็นอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บหารร้อยอย่างเงี้ยเรา0ตัด0 2ตัว0ตัด0แล้วก็คูณกันเข้าไปนะครับ บางคนก็บอกโอ้โหเห็นตัวเลขแล้วมันง่ายเนาะไม่ต้องทำตรงนี้ก็ได้ถ้า100เป็นเท่านี้นี่มัน200ก็ต้อง2เท่าก็เอา2มาคูณเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมหลังจากตัดกันก็คือเลข2เอาไปคูณเลยก็ได้นะครับโอเคต่อไปข้อ4นะครับ ข้อ4ซื้อสินค้ามาชิ้นหนึ่งทำเหมือนเดิมครับตาราง6ช่องแต่ครูเขียนนี้ดีกว่าเป็นรหัสก้างปลานับ1 2 3 4 5 6จะได้ประหยัดเวลาไม่ต้องทำเป็นตารางทั้งหมดนะครับโอเค เรามาดูว่าเพลินโจทย์ข้อนี้มันผิดนิดหน่อยก็เลยแก้นะอ่ะสิ่งที่ถามก็คือต้นทุนนะครับ ทุนซื้ออยู่ทางขวานะครับตัวเลขล่ะตัวเลขคือ 2,400 นะครับขายนะครับ ก็คือขายนะครับ ขายอยู่ทางซ้ายเสร็จแล้วกำไร 20% มาแปลครูแปลเลยนะครับ กำไร 20% แปลว่าต้นทุน100 ทุนต้องใช้ทุน100กำไร20ใช่ไหมกำไร20แต่ทางซ้ายเนี่ย มันเป็นเรื่องขายมันไม่ใช่เรื่องกำไรก็ใส่20ไม่ได้ต้องเอาเรื่องขายใช่ไหมก็แปลว่าทุน100ขาย20เอ้ยไม่ใช่ทุน100กำไร20ก็ต้องขาย120บวกกันงั้นขายก็ต้อง120แบบนี้นะฮะเห็นไหม ถ้าอันนี้อ่านว่าถ้าขาย120มาจากต้นทุน100แล้วถ้าขายจริงๆคือตรงนี้นี่ไงเนี่ย 2,400 มันคือเรื่องขายไง 2,400 ล่ะงั้นต้นทุนเนี่ยจะได้เท่าไหร่เห็นไหมเขาซื้อมามันจะครบ หลักการพอดีขั้นตอนพอดีก็จะกลายเป็น2ตัวนี้ 2,400 คูณ100หาร120เสร็จนะครับ คราวนี้เห็นไหมถ้าโจทย์เป็นแบบนี้จะใช้วิธีแบบโรงเรียนจะมาใช้แบบว่ากำไร 20% แปลว่า20ส่วน100คูณอะไรล่ะก็คูณต้นทุนเนี่ยก็ต้องคูณต้นทุนคราวนี้ต้นทุนอยู่ไหนล่ะตรงนี้ไม่ใช่ต้นทุนและแถมยังว่าต้นทุนเนี่ยคือสิ่งที่เขาไม่ได้บอกกำลังถามเราด้วยเราจะหาต้นทุนมาใส่ตรงนี้ได้ยังไง เนี่ยแหละ คือหลายคนติดกับตรงนี้ว่าวิธีง่ายๆของโรงเรียนวิธีเบื้องต้นเนี่ยเขาทำกันแบบนี้แปล 20% เป็น20ส่วน100แล้วก็ทำแบบนี้จนชินหลังจากนั้นพอเจอโจทย์ที่มันซับซ้อนมากขึ้นเขาทำไม่ได้หรือยังจะดื้อดันทุลังเอาไอ้ 2,400 มาเขียนตรงนี้เพราะเขาไม่มีนักเรียนคนนั้นไม่มีหนทางจะทำเขาก็ต้องทำแบบมักง่ายแบบนี้ไปซึ่งมันผิดนะครับเพราะฉะนั้นวิธีของครูจะคุมได้ ทุกลักษณะโจทย์นะครับ โอ้คลิปหมดเวลาอีกแล้วต่อคลิป3นะครับ